สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ มาเจอกันเหมือนเดิมกับช่วงของ Blues Today ที่จะมาอัปเดตข่าวสารของเชลซีให้กับเพื่อนๆได้รับฟังกันในทุกวันนะครับ ก็แน่นอนฮะวันนี้ก็คงจะพูดถึงแถลงข่าวก่อนเกม ซึ่งเดี๋ยวเชลซีมี matchday ครับที่จะลงสนามเจอกับลิเวอร์พูลในค่ำคืนนี้นะครับ ก็ย้ำเวลานะฮะ 3:15 น.อย่าลืมรับชมกันได้นะครับซึ่งก่อนที่จะไปติดตามข่าวในวันนี้ครับขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่างเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับยูสุเลมอนโซดาเรดเลมอนโซดาแล้วก็ล่าสุดครับบ๊วยเลมอนโซดามีจำหน่ายแล้วที่ 7-Eleven ส่วนใครที่อยากจะร่วมสนุกกิจกรรมนะฮะสิงห์ World of Football Skill Challenge ตอนนี้เริ่มรับสมัครแล้วนะครับใครสนใจสามารถเข้าไปดูได้ รายละเอียดเพิ่มเติมนะที่Facebook ของสิงห์ World of Football หรือว่าเนี่ยฮะโปสเตอร์นี้จะมี QR code สแกนหน้าจอสามารถสมัครได้เลยผู้ชนะนะครับจะได้ไปเตะบอลที่ Stamford Bridge ด้วยเพราะฉะนั้นโอ้โหโอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆครับสนใจรีบเลยนะครับแล้วก็ขอบคุณทาง Suzuki Swift GL Next ครับ Next to the Edge ขับสนุกเต็มขั้นเร้าใจเกินพิกัดนะครับใครสนใจรถยนต์ Suzuki Swift ครับต้องบอกว่าสวยงามมากๆไป Test Drive กันได้นะครับที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับ ไปว่ากันถึงแถลงข่าวนะครับก่อนเกมกับลิเวอร์พูลนะครับก็ทางฝั่งของพอชครับออกมาพูดถึงข่าวดีครับที่มาโลกุสโตและเอ็นคุนคูเนี่ยสามารถเดินทางไปกับทีมได้นะครับในขณะนี้เขาบอกใช่ครับมันเป็นข่าวดีที่นักเตะทั้งสองคนหายดีกลับมาลงเล่นได้บางทีนิโคลัสแจ็กสันอาจจะมาถึงพรุ่งนี้และมีส่วนร่วมถ้าเขามาถึงได้ก็ไม่รู้ว่าจะฟิตขนาดไหนนะฮะขณะเดียวกันครับเขาก็ออกมาบอกว่าเลวายโควิลเนี่ยจะไม่ได้เข้าร่วมทีมนะครับเขาได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยที่ เส้นเอ็นนะครับซึ่งไม่ใช่ปัญหาใหญ่แต่เขาจะยังไม่ได้เข้าร่วมทีมชั่วคราวนะเทรโวชโลบาใกล้เคียงกับการกลับมาแล้วครับเขากำลังทำได้ดีมันเป็นเพียงเรื่องของเวลาเท่านั้น ขณะเดียวกันเขาก็บอกว่าผมตื่นเต้นกับเกมในวันพรุ่งนี้ก็คือในวันนี้นะฮะมันเป็นโอกาสที่ดีสำหรับเราในการเผชิญหน้ากับทีมที่กำลังทำได้ดีจริงๆไม่มีอะไรเกิดขึ้นมากนักในตลาดตอนนี้จนถึงวันสุดท้ายมันเงียบและตลาดเงียบมากๆนอกจากนี้เขายังบอกว่าตอนนี้ไม่มีข่าวการย้ายทีมครับมันเงียบสงบและผมค่อนข้างผ่อนคลายผมคุยกับทีมทั้งทีมเลยนะฮะมีการประชุมกันในวันนี้ในตอนนี้ทุกคนผ่อนคลายเกี่ยวกับสถานการณ์ทั้งหมดของทีม ขณะเดียวกันเขาบอกว่าการไม่มีผู้เล่นที่ยิงได้มากกว่า20ประตูหลังจากผ่านไป7เดือนแน่นอนครับคุณคงอยากต้องการเกมที่มากขึ้นแล้วก็มีแต้มมากขึ้น เพื่อไปอยู่ในตำแหน่งที่มันแตกต่างผลงานของเรา ถ้าคุณเปรียบเทียบกับทีมอื่นเราก็อยู่ในอันดับต้นๆในแง่ของประสิทธิภาพ นอกจากนี้พอชก็บอกว่าบางทีนะฮะเราอาจคิดถึงผู้เล่นประเภทที่สร้างความแตกต่างครับมันไม่ใช่คำวิจารณ์ครับแต่เป็นความจริงเราจำเป็นต้องสร้างชัยชนะของเราในรูปแบบที่แตกต่างกันและมีความเฉียบแหลมเราต้องเรียนรู้จากการตัดสินใจของเราและพยายามทำให้ดีขึ้นอันนี้เป็นบทสัมภาษณ์ของโปเชตติโน่นะครับ นอกจากนี้เขาบอกว่ามันจะเป็นเหมือนงานปาร์ตี้ตลอดเวลาเพื่อเฉลิมฉลองแต่เรากำลังคิดที่จะไปที่นั่นและชนะในเกมขอโทษด้วยเราต้องการเป็นส่วนหนึ่งของการเฉลิมฉลองนั่น ผมชอบดูเขาข้างสนามครับผมหวังว่าเขาจะจากไปเพียงไม่กี่เดือนหรือ1ปีแล้วกลับมาซึ่งโปเชตติโน่ก็พูดถึงเวลาที่เหลือของเจนคล็อปกับลิเวอร์พูล ขณะเดียวกันเจนคล็อปก็ออกมาพูดถึงเคสของไกเซโดกับลาเวียนะครับ ก่อนหน้านี้มีข่าวเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลนะฮะเขาบอกว่าเราคิดว่าเราอาจจะทำได้กับไกเซโดหลังจากที่พลาดเบลลิงแฮม เราได้ทำกับแม็กลิสเตอร์มาก่อนหน้านี้แล้วดังนั้นเราเลยยื่นข้อเสนอไปดูครับแต่เขามีสัญญาใจกับเชลซีและโปเชตติโนอยู่แล้ว และต่อมาดีลของลาเวียเขาก็มีเหตุผลของตัวเองนะครับก็ถือว่าตอบได้ดีนะสำหรับเจนคล็อปนะฮะ ขณะเดียวกันครับเขา มาริโอบิทเทนคอร์ดครับประธานสโมสรของฟลูมิเนนเซ่ออกมาพูดถึงเตียโกซิลวาครับเขาบอกซิลวากล่าวว่าเขาตัดสินใจอนาคตของเขาหลังจากที่สัญญากับเชลซีหมดลงเท่านั้นมันเป็นความฝันของผมที่จะพยายามพาเขาเข้ามา ขณะเดียวกันฮะก็ ก่อนหน้าที่จะมีแถลงข่าวเนี่ยฟุตบอลลอนดอนก็รายงานบอกว่านิโคลัสแจ็กสันจะกลับมาอังกฤษในอีกไม่กี่วันข้างหน้าหลังจากที่เซเนกัลตกรอบคัพออฟเนชั่นแล้วเกม Premier League วันอาทิตย์กับวูฟอาจเป็นเกมแรกที่เขาจะได้เล่น ขณะเดียวกันครับ นาธานกิสซิงก็รายงานคล้ายกันตรงที่แผนการกลับมาของแจ็กสันเนี่ยคือการบินตรงไปที่แมนเชสเตอร์เพื่อเข้าร่วมทีมสำหรับการแข่งขันใน Premier League กับลิเวอร์พูลที่สนามแอนฟิลด์โดยคาดว่าแจ็กสันจะอยู่บนม้านั่งสำรองคือเขาต้องบินไปลงที่แมนเชสเตอร์นะฮะแล้วก็เดินทางประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงเพื่อที่จะมาที่แอนฟิลด์นะฮะก็ต้องบอกว่าฟิตมากขณะที่เดลิเมลรายงานว่าทาง Premier League เนี่ยได้รับการอนุมัติให้ผู้ตัดสินอธิบายตัวอย่างการตัดสินของ VAR ให้แก่ผู้ชมในระหว่างการแข่งขันถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงขั้นสำคัญที่จะเปิดตัวในฤดูกาลหน้าพูดง่ายว่าต่อไปมีจังหวะล้ำหน้าจังหวะจุดโทษก็จะมีเสียงผู้บรรยายเนี่ยผู้ตัดสินเนี่ยบรรยายออกมาว่ามันฟาวเพราะอะไรหรือมันล้ำหน้าเพราะอะไรนะฮะขณะเดียวกันจาคอบซินเบิร์กครับรายงานเรื่องตลาดซื้อขายครับบอกว่าสเปอร์กำลังพิจารณาเพื่อที่จะดึงตัวคอนอร์กาลาเกอร์ในสัปดาห์นี้ ซึ่ง BBC ครับเป็นสื่อที่เชื่อถือได้ก็บอกว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับสำหรับกาลาเกอร์เขามีความสุขกับสโมสรและมุ่งเน้นไปจนจบฤดูกาลที่ดีกับเชลซีแต่ขณะเดียวกันเชลซีก็พร้อมขายหากได้ข้อเสนอที่เหมาะสม ส่วนฝั่งนิซ่ากินเซล่าเนี่ยรายงานว่ากาลาเกอร์ไม่มีเหตุผลที่จะออกจากเชลซีในเดือนนี้เชลซีมีแนวโน้มจะยอมรับข้อเสนอ45ล้านปอนด์ในดีลกาลาเกอร์ แต่พวกเขาเต็มใจที่จะขายอามาโดโบรยาหรือชาโลบาเพื่อรักษาสมดุลในทีมพูดง่ายๆว่าอาจจะปล่อยโบรยากับชาโลบาไปก่อนฮะส่วนกาลาเกอร์เนี่ยค่อยทีหลัง ขณะเดียวกันเป็น breaking news สำหรับฟาบริโซโรมาโน่นะที่รายงานบอกว่าเชลซีปฏิเสธข้อเสนอการยืมตัวอามาโดโบรยาจากวูฟแฮมตัน โดยที่เบนจาคอบก็บอกว่าข้อเสนอวูฟเนี่ยสำหรับโบรยาเนี่ยเป็นข้อเสนอแบบยืมตัวครับวูฟชอบข้อตกลงที่ไม่มีเงื่อนไขซื้อขาดแต่เชลซีต้องการปล่อยถาวร ขณะเดียวกันเดลี่เทเลกราฟครับรายงานว่ามาโกซิวากุนซือของฟูแล่มเนี่ย หวังว่าโบรยาจะบรรลุข้อตกลงได้หลังจาก เลือกนะฮะกองหน้าเชลซีรายนี้เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดในช่วงตลาดปลายเดือนมกราคมเชลซีพร้อมจะรับฟังข้อเสนอสำหรับโบรยานะครับแต่ตั้งค่าตัวไว้ที่50ล้านปอนด์ซึ่งฟูแล่มยังไม่ได้ตกลงข้อเสนอนั้น ขณะเดียวกันยาคอบซินเบิร์กก็รายงานว่าฟูแล่มกำลังมองหาข้อตกลงในดีลของโบรยามันอาจจะขึ้นอยู่กับการย้ายออกไปของคาร์ลอสวินิซิอุสหากโบรยาย้ายไปสัปดาห์นี้ก็มีแนวโน้มว่าจะเป็นการยืมตัวพร้อมออปชั่นในการซื้อขาดนะครับ นี่ก็เป็นข่าวที่นำมาฝากกันนะฮะตลาดซื้อขายก็วนเวียนอยู่การปล่อยโบรย่าปล่อยชาโรบาแต่ว่ากาลาเกอร์ดูแล้วน่าจะอยู่ต่อส่วนเชลซีกับการซื้อเข้าเนี่ยค่อนข้างจะเงียบพอสมควรเลยนะครับ นี่ก็เป็นข่าวที่นำมาฝากกันนะครับเพื่อนๆก็ใครมีความเห็นอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้แล้วก็ฝากรับชมคลิปวิเคราะห์วิจารณ์ก่อนเกมที่เชลซีจะเจอกับลิเวอร์พูลในค่ำคืนวันนี้นะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับเราเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ